คราวนี้ เริ่มจากใบเสร็จนะครับ จะมี serial number อยู่นี่ นะครับเลขที่ใบเสร็จ เลขที่คำสั่งซื้อเนาะ มาดู serial number ข้างกล่องนะครับ ตรงกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้แกะตั้งแต่ต้นใหม่นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมแกะให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ที่ลูกค้าแกะขาดมาเนี่ย กว่าจะประกอบกลับมาได้ ให้ใกล้เคียงเดิมก็ค่อนข้างยากอยู่ นะครับ อันนี้ serial number หลังเครื่องนะครับ <coughs> อันนี้ผมต่อไว้แล้ว นะครับ อยากให้ดูนิดนึงครับ คือตอนนี้ <coughs> มันกำลัง อัปเดต Windows สิบเอ็ด อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ <coughs> ดาวน์โหลดมาแล้ว แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ่อ อันนี้ตัวเมาส์นะครับ ผมให้ดูนิดหนึ่ง เห็นไหมครับว่า มันก็ไปตามมือนะครับ คือข้อสำคัญเนี่ย เมาส์เนี่ย <coughs> พื้นผิวก็สำคัญนะครับ ใช้แผ่นรองเมาส์ดีๆสักนิดหนึ่งนะครับ เมาส์ไม่มีอาการกระตุกใดๆนะครับ เลื่อนซ้ายไปขวา เลื่อนขวาไปขวา อันนี้เลื่อนจากล่าง ขึ้นบน ก็ไม่ได้หน่วงอะไรนะครับ <coughs> อาจจะขึ้นอยู่กับพื้นผิวด้วยนะครับ ถ้าพื้นผิวไม่ดี เมาส์มันจะไม่เลื่อนตาม นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของโปรแกรม ไม่ต้องโปรแกรมก่อน อา test คีย์บอร์ดนะครับ test คีย์บอร์ดนะ กดไปตามปุ่มนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นปกติเนาะ ไม่ได้มีอาการแบบว่าตัวอักษรหน่วง หรือใดๆนะครับ กดให้ดูเลย นะครับ ชิปไม่มีอะไรนะตัวเลข เป็นตัวเลขนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ลอง นี่ก็ให้มันอัปเดต Windows ไปนะครับ ให้เสร็จไปเลย ครับ ผมตั้งกล้องนิดหนึ่ง เพื่อให้เห็นนะครับนี่ต้องถ่ายเป็นแนวตั้งนิดหนึ่งเพราะว่าไม่งั้น ก็จะไม่เห็นในช่วงเวลาที่เราใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดทดสอบ นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่สักรอบนะครับ สองสามสี่ ไล่ไปนะครับ นะครับ มันก็เป็น Enter ขึ้นหนึ่งทีตัวเลข คือมันก็มาตามที่เรากดทุกอย่างนะครับ นี้มาลองดูในส่วนของ ผมเปิดเว็บ ที่ใช้ test คีย์บอร์ดนะครับ เอาไว้ ลองไปทีละอันนะครับ Escape ติดนะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สอง มันมันไปเข้าโหมด Sleep เห็นไหมครับว่ามันกดแล้วมันก็คือมันเข้ามาเลย อันนี้มันมีเมนู <laughs> มันมีเมนู Sleep อยู่ ที่ เอฟ สอง Z Z Z เนี่ย นะครับ เอาเป็นว่าผม test แป้นปกติแล้วกันอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ขีดนี่ โดน space bar backspace โดน print screen ด้วยเอา ไวกว่าที่ผมคิดอีกนะครับ V G E S J K L จุด จุด Enter นะ Q W E R คือทุกปุ่มเนี่ย กดปุ๊บมันก็คือมาตามปุ่มของมันเลย ไม่ได้มีอาการหน่วงแถมไวกว่าที่ผมคิดด้วยซ้ำ space โดนไปแล้วอ่ะ Z X คือการตอบสนองทุกอย่างมาหมดนะครับ โดนปุ่ม Windows นี่ เนี่ย Shift Cap Lock Tab ตัวหนอนหนอนเปลี่ยนภาษานะครับ คือตอนนี้อัปเดต Windows อยู่ด้วย แล้วเราก็ test ไปด้วยนะครับ ผมยังไม่เห็นอาการที่ว่ามันหน่วงเลยนะครับ ทั้งพิมพ์ทั้งใช้เมาส์ลากเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ามาดู อันนี้อัปเดต Windows เสร็จแล้วนะครับ Pending to restart เครื่องต้องการให้ restart นะครับ ก็ผม restart now ก่อน มาเป็นคีย์บอร์ด ไม่มีหน่วงนะครับ เมาส์หน่วงได้เนื่องจากพื้นผิวด้วยนะครับ ถ้าไม่มีแผ่นรองเมาส์ก็อาจจะหาอะไรที่มันเป็นพื้นสีทึบๆหน่อย เวลาลากเมาส์เนี่ย มันก็จะไปตามมือเลยนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ ส่วนในตัวเครื่องอัปเดต Windows อยู่ นะครับ อัปเดตเสร็จแล้วตอนนี้ Restart ทำการ ปรับปรุงนะครับ อัปเดตตัว System จาก Windows สิบ ให้เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ เวอร์ชันล่าสุด สินค้าตัวนี้ Spec Core Ultra นะครับ Core Ultra ห้า ซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ ล่าสุดเลย สเปค สูงครับ นะครับ อืม ครับ มาดูที่ Windows Update อีกสักรอบหนึ่ง อ่า เพิ่งอัปเดต อ่า up to date แล้วนะครับ โอเค ที่อัปเดตสักรอบหนึ่งมีไหม ครับ ก็ตัวนี้ก็ปล่อย เขาเช็คไปนะครับ แต่เท่าที่ดูนะตอนนี้ นะครับ ก็ไม่ได้มีอาการหน่วงนะครับ YouTube YouTube มาดู Music ก็ได้ นะครับ กดเข้ามานะครับ News
พี่โบว่างไหมครับของคืนครับ
อืม อืม Music โหลดช้าเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตตัวนี้มันเป็น Wi-Fi อาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะ นะครับ แล้วก็สัญญาณก็ไม่ได้ สูงนะครับ อันนี้ปิดเสียงอยู่เนาะ Windows Up to Date นะครับ ตอนนี้คืออัปเดตแล้วนะครับ มาดูว่าเป็นเวอร์ชันไหน ขออนุญาตเบาเสียง ก็ไม่ใช่ไม่เบาความสว่าง โทษ อ่ะงั้นปิดเสียงไปก่อนเนาะ Windows นะครับ จากตอนนี้เนี่ยเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วนะครับ Single Language นะครับ Install สิบเอ็ด คือ install เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตอนที่เราเปิด test นะครับ อาจจะก่อนหน้านั้นด้วย ไม่ใช่วันที่เปิด test นะครับ แต่เพิ่งจะอัปเดต install เสร็จวันนี้ restart ไปนะครับ ก็เอกสารข้อความอันนี้ ที่ test ไว้นะครับ อีกสักรอบก็ได้ อันนี้พิมพ์โม่ๆไป พอไล่ไปก็ Q W E R T Y U I O P ไม่ใช่เป็นภาษาไทยนี่โทษ <laughs> มั่วแล้ว อ่า ภาษาไทยก็ ยมก R I L W ภาษาอังกฤษดีกว่า เห็นชัดกว่า Q W E R T Y U I O P เครื่องหมายวงเล็บ backslash A S D F G S J K L colon semicolon แล้วก็จุด Z X C V B D M นะครับ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ค่อนข้างที่จะตามมือนะครับ ไม่ได้หน่วงครับ คืออันนี้คือหลังจากอัปเดต Windows เสร็จแล้วนะครับ ก็ หลักๆประมาณนี้ครับ ใช้งานได้ปกติครับ ไม่ได้มีหน่วงอะไร นะครับ ผมชัตดาวน์อีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ใหม่ อีกรอบหนึ่งดูการทำงานของเครื่อง ดับไปนานแล้วขอโทษที เปิดใหม่กด power ไปติดนะครับ ประมาณสิบกว่าวินะครับ ซึ่งก็ ไม่ได้ช้าครับ เปิดขึ้นมาก็ เริ่มพร้อมใช้งานแล้วครับ เบื้องต้นนะครับทดสอบให้ใหม่แล้วนะ ตามนี้นะครับ